สวัสดีครับ คลิปนะครับเป็นการทำนายดวงนะครับในช่วงรายไตรมาสเนาะ ของชาวลัคนาเมษราศีเมษนะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนกันยาเลยนะครับคลิปนี้ครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับโดมีไลน์อยู่ที่ใต้คลิปสามารถแอดไลน์มา ขอดูดวงนะครับติดต่อดูเรื่องของการดูดวงได้นะครับโดก็มีรายละเอียดค่าดูอยู่แล้วอยู่ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับดูด้วยนะครับแล้วก็ฝากชื่อFacebook Page นะครับชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity เนาะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดนะครับในส่วนของคอนเทนต์เนาะ ไม่ว่าจะเป็นนิยายนะครับหรือจะเป็น Pick a Card นะครับที่จะลงช่องนะครับแล้วก็ดวงรายเดือนดวงรายสัปดาห์เราก็จะอัปเดตอยู่ที่2ส่วนนะครับทั้งส่วนของ Facebook Page แล้วก็ส่วนของช่องอยู่แล้วเป็นประจำนะครับแล้วก็ฝากติดตามโดด้วยเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยทั้ง2ช่องทางเลยนะครับอ่ะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวเมษเนาะ ต้องบอกก่อนว่า ชาวเมษเด่นมากในเรื่องของผู้อุปถัมภ์ จริงๆนะ โดดเด่นมากในเรื่องของผู้อุปถัมภ์ แล้วบางเรื่องคุณปฏิเสธไม่ได้ด้วยสิ ต้องบอกก่อนเลย กรกฎาสิงหากันยาเนี่ยบอกเลยว่าคุณปฏิเสธงานได้ยากมากงานพุ่งเข้าชนเยอะมาก สิ่งหนึ่งที่โด เห็นเลยนะมันเหมือนกับว่าคุณน่ะกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่และยิ่งยวด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเหมือนกับว่าคนหลายๆคนนะครับหรือที่ทำงานนะเห็นศักยภาพหรือความสามารถของคุณนะมี9ถ้วยขึ้นมาด้วยแล้วก็มี2ถ้วยก็มาแล้วส่วนใหญ่มันมาจาก mindset หรือความคิดของคุณแล้วเหมือนกับว่าคุณนะได้จับอะไรหลายๆอย่างมากขึ้น7ถ้วยก็มา งานเงินมาเต็มนะครับบอกเลย โดดเด่นมากนะครับ ได้จากความสามารถแน่นอน ปัญหาส่วนใหญ่อะมันมีความท้ออยู่ในจิตใจไม่มีงานไหนไม่หนักไม่เหนื่อยนะต้องบอกก่อนเลย จริงๆคุณก็อยากมีโมเมนต์ของการที่บางทีอ้อแล้วมันมีในเรื่องของการที่บางทีอ่ะ ด้วยความที่บางทีงานเยอะเนาะ โดเข้าใจนะครับ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณอยากชิลบ้าง <laughs> ปัญหาคือบางทีคุณอาจจะหย่อน อาจจะไม่สม่ำเสมอในบางช่วงไป มันอาจจะถูกเพ่งเล็งจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยให้โอกาสคุณด้วยอันนี้ต้องระวัง นะครับ มาดูรายเดือนกันนะ ว่าเป็นยังไงนะครับกรกฎาก่อน หลายๆคนน่ะได้รับโปรเจกต์ใหญ่ๆแล้วเหมือนได้รับ offer อะไรลับๆจริงๆด้วยแต่ความมั่นคงกำลังมานะ แล้วมันเหมือนโอ้โหคุณสู้ยิบตาเลยอะ สู้เพื่อพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างให้ใครเห็นด้วยนะ สู้เพราะว่ารู้ว่าตัวเองอะ มีคนที่ผลักดันอยู่ ขออนุญาตประกบ5ใบเนาะ รู้ว่ามีบางคนอ่ะผลักดันอยู่เบื้องหลังแต่ในขณะเดียวกันอาจจะต้องระวังนิดนึง 1 ความใจร้อน 2 คือการที่บางทีเราไม่ละเอียดรอบคอบในบางจุดมันทำให้เอกสารบางตัว ผิดพลาดได้เหมือนกัน หรือมันเป็นการที่ ถูกมัดมือชกจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ ด้วยนะ มันเหมือนกับการถูกมัดมือชกว่าต้องเป็นคุณ คุณเป็นคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้ ซึ่งมันขึ้นมาแต่แรกแล้วนะครับ แต่มันเหมือนกับว่า ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณนะแต่เขาเห็นในศักยภาพหลายๆคนเชื่อมั่นในศักยภาพและความสามารถของคุณอย่างยิ่งยวด เขาเลยมอบหมายให้คุณทำ นะครับ เดือนสิงหาเนาะ รู้สึกว่าการเงินของคุณเนี่ยจะมาจากความสามารถของคุณจริงๆแต่งานหนักนะต้องบอกก่อนเลยว่างานหนักมากๆบางทีมันมีช่วงที่คุณก็เบื่อเลยแหละ แต่ถามว่า มันอาจจะด้วยงานเดิมๆอะไรเดิมๆเนาะมันความท้าทายหรือ passion อะไรบางอย่างมันอาจจะหรือปัญหาอะไรหลายๆอย่างมันเข้ามาถาโถมจนบางทีคุณก็อยากพักอยากมีเวลาให้ตัวเองบ้าง ดูเข้าใจนะครับไม่ใช่ไม่เข้าใจ แต่ไม่มีงานไหนไม่หนักไม่เหนื่อยเนาะ เนี่ย3ถ้วยกับ10ไม้เท้าเลยอะ ไอ้3เหรียญกับ10ไม้เท้าดูมีความรู้สึกว่าหลายๆคนอ่ะมันอาจจะมีในเรื่องของการที่ต่อรองเจรจาทางการเงินใหม่ๆขึ้นด้วย ซึ่ง แน่นอนถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เงินมากขึ้น คุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันหนักมันเหนื่อยมากขึ้นด้วยตามขึ้นไปด้วยอีก1 step ประมาณนั้นเลยแต่ถามว่าโดยรวมอะ ภาพรวมมันสดใสมากขึ้น แม้ว่าบางทีมันอาจจะทำให้คุณเบื่อบ้าง คุณท้อคุณหมดกำลังใจ เพราะ ภาระงานที่มันโหลดเกินไปถ้าอะไรมีความรู้สึกว่ามันโหลดเกินไปอาจจะต้องพูดคุยกันตรงๆนะว่าแบบ งานเนี้ยผัด ไม่ใช่ผัดวางประกันพรุ่งนะไม่ใช่แต่มันเหมือนกับว่ากระจายงานไปสู่ส่วนอื่นบ้างที่แบบบางงานมันไม่ใช่งานของเราอ่ะ ประมาณนั้นเลย ในช่วงเดือนกันยา ภาพรวมดูมีความรู้สึกว่า โอ้โห เหมือนคุณจะโอ้เป็นที่นิยมชมชอบของทุกคนเหมือนกันนะเนี่ย เอาจริงนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้ระวังนิดนึงนะ มันมีทั้งแบบ คือเหมือนคุณต้องแบบพลิกแพลงสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา ประมาณนั้นเลย แล้วเหมือนคุณเป็นดาวเด่นมากอ่ะ โดดเด่นมากนะครับ มี The Star ขึ้นมาด้วย มี Six of Wands ขึ้นมา แล้วก็เนี่ย โอ้โห การงานโดดเด่นมากอ่ะ ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมก่อนหน้านี้คุณถึงเหนื่อย มันเหนื่อยเพราะด้วยความที่บางทีเราก็มีความรู้สึกว่าทำไมมันนี่เลย มันอาจจะมาเป็นช่วงด้วย คือ ถ้าเราวางแผนการทำงานได้ดีเนาะ แล้วเรารู้ว่าเฮ้ย อันไหนมีช่วงหนักช่วงเบาอะไรเงี้ย แบ่งตามความเหมาะสมของงานที่มันควรจะเป็น โดยมีความรู้สึกว่าคุณก็สามารถเคลียร์หรือสามารถที่จะ ปล่อยออกไปได้ หมายถึงว่า เฮ้ย ถึงเวลาต้องเคลียร์ออก ถึงเวลาต้องนู่นนั่นนี่ออกไปอะไรเงี้ย เสร็จเป็นทีละ process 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 ไปอะไรเงี้ย 1 2 3 4 อะไรเงี้ย คุณก็ลำดับความสำคัญเอาเองแล้วกันเนาะ ซึ่งโดให้ guideline คร่าวๆ ซึ่งโดจะให้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยในช่วงของ รายเดือนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งรายเดือนก็จะได้ทั้งการงานการเงินความรักและสุขภาพเลย ถ้ามองในเรื่องของการเงินนะ โดก็ต้องบอกก่อนว่าในช่วงของการเงินอย่างที่โดบอกเลย เดือนสิงหาค่อนข้างโดดเด่น แต่ในเรื่องนี้ทั้งนั้นเนาะโดอยากให้ระวังนิดนึงในเรื่องของภาระค่าใช้จ่าย ภาระค่าใช้จ่ายคุณอาจจะมาในช่วงสิงหา ซึ่งมันก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ โดอาจจะลืมอ่านเพิ่มเติมไปเนาะแต่ถามว่าในหลายๆช่วงอ่ะ มันจะช่วงกรกฎามันก็ยังคล่องตัวอยู่ แต่ในช่วงสิงหามันเหมือนกับว่า ด้วยความที่คุณได้รับการเจรจาในเรื่องของการเงินใหม่ บางคนอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ แต่การเงินมันก็มีมากขึ้นแหละ แต่มันเหมือนกับค่าใช้จ่ายอะไรในบางอย่างมันก็มีมากขึ้นตามไปด้วย ก็ต้องดูดีๆเนาะว่าเป็นกรณีไหน นะครับ แล้วมันเหมือนการเงินมันจะฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งอ่ะ คิดว่าน่าจะเป็นในช่วงกันยาก็ยังไม่ได้ฟื้นดีนะ แล้วกันยาอย่า หยิบ อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์นะ ประมาณนั้นเลย ไพ่ออราเคิล4ใบนะ เป็นยังไงบ้าง Gratitude and Appreciation ให้ความสำคัญกับสิ่งรอบตัวที่เป็นเรื่องที่ควรให้ความสำคัญ อย่างที่บอกเลยปัญหาหลักๆ คือมันมาจากการที่บางทีคุณลำดับความสำคัญผิด อันไหนที่มาก่อนมาหลังต้องดูดีๆนะครับแล้วมันเหมือนกับว่า ยิ่งบางคนอ่ะ ได้รับการอุปถัมภ์ค่อนข้างเยอะเนาะ ค่อนข้างดีเลยแหละแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นมันเหมือนกับว่า ใส่ใจให้ถูกคนด้วยหนึ่งใส่ใจให้ถูกงานลำดับความสำคัญกับชีวิตและการทำงานหรือการวางแผนกับตัวเองอ่ะให้ดีที่สุดอีกหนึ่ง Break through อย่ายึดติดกับภาพจำเดิมๆว่าตัวเองอ่ะได้เท่านี้คือจบเท่านี้ไม่ใช่นะครับตัวเองจะต้องเหมือนจะต้องก้าวผ่านจุดที่บางเรื่องที่เป็นเรื่องเก่าๆบางเรื่องที่เป็นแบบอยู่ใน comfort zone ของตัวเองอ่ะ ออกมาจาก comfort zone ของตัวเองบ้างก็ดี ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนาะหรือเพิ่มเติมสิ่งใหม่ๆหรือบางทีมันเป็นการที่ปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการอะไรบางอย่างที่ตัวเองเนี่ยยังก้าวข้ามไปไม่ได้You're right คุณเป็นคนมีความสามารถและมีศักยภาพมากกว่านั้น ถ้ามาคู่กันแบบเนี้ย โดก็มีความรู้สึกว่าบางคนอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะได้เจออะไรเดิมๆจริงอยู่บางครั้งมันน่าเบื่อ แต่ถ้าการค่อยเป็นค่อยไปแล้วมันทำให้คุณพราวได้มากขึ้นน่ะ มันก็คุ้มกันไม่ใช่หรอ และยิ่งผู้ใหญ่ให้ความสำคัญคุณมาตั้งแต่แรกอ่ะ คุณจะไม่โอบรับมันไว้หรอ มันเป็นเหมือนเป็นการให้คุณค่าตัวเองทางอ้อมนะครับ อย่างน้อยเราก็ไม่ทรยศความสามารถของเราเองยังไม่ทรยศตัวเราเองไง เพราะฉะนั้นทำให้มันให้เต็มที่นะครับ แล้วความฝันมันจะตามมาเอง Keep your dream alive ประมาณนั้นเลย ไม่เคยมีงานหนักงานเหนื่อยอะไรที่ไม่ ความพยายามไม่เคยฆ่าใครอะเอางี้ดีกว่า ขอให้คุณรู้ไว้เลยนะครับว่าการที่คุณทำอะไรอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ แล้ว คือจะผิดจะถูกอย่างน้อยก็คือการลองไงการลองที่จะทำ ผิดก็คือให้รู้ว่าผิดผิดแล้วก็แก้ไข ไม่กลับไปทำซ้ำแล้วผลลัพธ์ที่คุณจะได้ตามมามันจะสวยงามมากมากขึ้นแน่ๆนะครับขอบคุณนะครับชาวเมษครับมีความสุขมากๆเนาะสุขภาพแข็งแรงโชคดีในเรื่องของการใช้ชีวิตเนาะโดดเด่นในเรื่องของผู้อุปถัมภ์แล้วมันเหมือนกับว่าหลายๆอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสของคุณนะครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ